จัดไฟแนนซ์รถ1คันมันต้องเตรียมเอกสารอะไรกันบ้าง สวัสดีครับผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ นะครับผมจะบอกว่าการจัดไฟแนนซ์รถ1คันไม่ได้ยากอย่างที่พวกเราคิดนะครับเอกสารแบ่งเป็น3ตัวหลักๆก็คือทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนั่นคือเอกสารยืนยันตัวตนเราถูกต้องไหมครับส่วนที่2ก็คือเรื่องของการเงินว่าเรามีรายได้เท่าไหร่มีรายจ่ายเท่าไหร่ก็จะวัดจาก statement หรือรายการเดินบัญชีของธนาคารนั่นแหละครับ ส่วนที่3จะเป็นตัวที่บอกว่าเรามีรายได้มาจากอะไรหรือเราเรียกว่าเอกสารการประกอบอาชีพ ส่วนที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของเอกสารการประกอบอาชีพครับคุณอาจจะไม่มี statement รายการเดินบัญชีในธนาคารก็ได้เพราะบางครั้งคุณทำมาหากินคุณรับเป็นเงินสดใช้เป็นเงินสดเก็บเป็นเงินสดบางคนก็ไม่เดิน statement ธนาคารแต่เอกสารที่สำคัญมากที่สุดคือเรื่องของการประกอบอาชีพจะเป็นตัวยืนยันได้ว่าคุณจะมีอาชีพและมีรายได้เข้ามาตลอดทำให้มีเงินเพียงพอที่จะผ่อนเขา ก็ต้องกลับไปดูครับว่าเราประกอบอาชีพอะไรกันบ้างถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนก็ใช้สลิปเงินเดือนไม่มีสลิปเงินเดือนก็ขอเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้เช่นกันในกรณีถ้าคุณค้าขายคุณขายอะไรก็ขอบิลในการซื้อของหรือซื้อวัตถุดิบมาแล้วเวลาที่คุณขายของคุณได้เขียนบิลให้ลูกค้าไหมถ้าคุณไม่ได้เขียนบิลให้ลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเวลาที่คุณไปซื้อของมาคุณจะต้องเก็บบิลที่เวลาคุณไปซื้อมาแหล่งที่มาที่คุณไปซื้อของหรือวัตถุดิบมา ถ้าเป็นบริษัทห้างร้านได้ก็จะดีมากๆอย่างเช่นคุณอาจจะขายเครื่องดื่มใช่ไหมครับคุณอาจจะไปซื้อแก้วพลาสติกฝาปิดหลอด โกโก้ไมโลน้ำตาลครีมเทียมคุณอาจจะไปซื้อที่แมคโครก็ได้มันก็จะมีบิลให้คุณในชื่อของคุณเองถ้าสุดวิสัยจริงๆคุณไม่สามารถที่จะได้บิลในนามของบริษัทหรือห้างร้านหรือเป็นห้างสรรพสินค้าที่คุณไปซื้อมันไม่ได้มีเป็นใบเสร็จไปกำกับภาษีคุณอาจจะใช้เป็นบิลเงินสดที่เขียนมือก็ได้ซึ่งคุณอาจจะซื้อของร้านนั้นเป็นประจำเวลาที่ไฟแนนซ์เขาขอคุณก็ยื่นบิลเงินสดนั่นแหละครับแล้วก็ขอชื่อกับเบอร์โทรเจ้าของร้านให้เขานิดนึงไว้เขาโทรตรวจสอบได้อะไรที่ตรวจสอบได้ยื่นได้หมดครับหรือถ้าคุณเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างคุณอาจจะทำสัญญากับนายจ้างไม่สำคัญครับว่านายจ้างคุณเนี่ยจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นบริษัทคุณสามารถทำสัญญากับเขาได้นะครับว่าเรารับจ้างเขาในมูลค่างานที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เขาจะต้องจ่ายเราตามเงื่อนไขแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็เวลาไปทำงานอย่าลืมถ่ายรูปงานที่เราทำไว้เป็นหลักฐานด้วยเวลาจะทำธุรกรรมกับธนาคารเวลาจะยื่นอะไรพวกนี้สามารถใช้เป็นหลักฐานในการยื่นขอสินเชื่อได้ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยการขายของออนไลน์เนี่ยมาแรงมากๆเลยเดี๋ยวนี้คนกล้าที่จะซื้อของทางออนไลน์กันเยอะแยะมากมายถ้าคุณขายของออนไลน์ไม่มีอะไรมากเลยครับก็เป็น หน้าเพจร้านค้าของคุณ แต่ผมไม่แนะนำให้คุณขายของโดยใช้โปรไฟล์เป็นบุคคลธรรมดาขายนะครับ เพราะความน่าเชื่อถือมันจะไม่มีสำหรับไฟแนนซ์เขาจะอยากได้หน้าเพจที่เป็นเพจร้านค้าของคุณนะครับ แล้วก็เพจนั้นเปิดมานานแล้วหรือยังเขาก็จะเข้าไปดูนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องใช้ประกอบกันก็คือ statement ในการที่ลูกค้าจะโอนเงินเข้า บางอาชีพก็จำเป็นที่ต้องใช้ statement แต่บางอาชีพก็ไม่จำเป็นนะครับ ขายของออนไลน์เนี่ยคนเขาคงไม่มาจ่ายคุณที่หน้าร้านเป็นเงินสดใช่ไหมครับ คนเขาก็จะโอนเงินให้คุณเป็นส่วนมาก บางอาชีพโดยลักษณะงานมันต้องโอนเงินเข้าบัญชี อย่างนี้คุณก็ต้องมี statement ให้เขานะครับ แต่บางอาชีพไม่จำเป็นเพราะคุณขายของอยู่ที่หน้าร้านลูกค้าเดินมาซื้อ ซื้อมาขายไปแบบนี้ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าเข้ามาซื้อคุณที่ร้านจ่ายเป็นเงินสด คุณอาจจะไม่มี statement ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คุณต้องมีเอกสารชัดเจนในเรื่องของการประกอบอาชีพให้เขาดูว่าเรามีที่มาของที่ไปของรายได้จากไหนยังไงบ้าง เพื่อให้เขาประเมินรายได้เรา แค่นี้เองง่ายๆ ในหลักการเตรียมเอกสารให้กับไฟแนนซ์นะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย แค่คิดให้ได้ว่าเราทำอาชีพนี้ เรามีเอกสารอะไรที่ยืนยันได้บ้างว่าเราทำจริง แค่นั้นนะครับสำหรับใครก็ตามที่สนใจรถมือสองแล้วติดขัดปัญหาเรื่องของไฟแนนซ์ก็ทักทายมาปรึกษากันได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาด้วยความปรารถนาดีจากผมเอ็มฝากติดตามผลงานกันด้วยที่เพจรถมือสองยูสมายคาหรือทางช่อง YouTube Channel คนรักรถมือสอง by M ทุกช่องทางการติดต่อทักทายมาคุยกันสิครับ มาบอกสิครับว่าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง แล้วคลิปหน้าผมจะมาทำให้ทุกๆคนในเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ขอบคุณครับ